หลังจากที่เราทราบปัญหาของข้อจำกัดในเรื่องของโครงสร้างของบุคลากร ปัญหาที่เราพบเหล่านั้นเนี่ย สถานศึกษาสามารถที่จะ พัฒนารูปแบบของการจัดการเรียนการสอนในลักษณะอย่างเช่น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่นำร่องของจังหวัดพะเยาเราสามารถจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนในลักษณะ จัดเป็นทีมสอนผู้เรียนเป็นทีมแล้วก็ ซึ่งปัญหาตรงนี้การสอนเป็นทีมเนี่ยสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของข้อจำกัดบุคลากรเราไม่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้โดยลักษณะของการพบกลุ่มเป็นทีมจัดการเรียนการสอนเป็นทีมเป็นรายตำบลแล้วก็เวียนกันไป แต่ในขณะเดียวกันสำหรับผู้เรียนที่เขาไม่สามารถที่จะมาพบกลุ่มได้ในช่วง กำหนดเวลาที่เรากำหนด ครูในพื้นที่ก็สามารถจัดการเรียนการสอนเป็นรายบุคคล โดยเราสามารถใช้สื่อการเรียนการสอนเป็น ใบความรู้ใบงานหรือว่าสื่อในหลากหลายที่เราผลิตขึ้นก็สามารถไปติดตามผู้เรียนรายบุคคลได้วิธีการในลักษณะอย่างนี้ เราสามารถจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนแล้วเป็นการบริการผู้เรียน เป็นอีกทางหนึ่งแล้ว คิดว่าในวิธี ลักษณะดังกล่าวก็คงจะ สามารถจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพและเขาได้เรียนรู้ ในระบบที่เราให้บริการเขาได้เพิ่มมากขึ้น